รวมรถมือสอง jk ค่ะ ในวันนี้เรามานำเสนอให้ชมกับรถเก๋งมือสอง ทรงหล่อๆขวัญใจ สายแต่งแนวสายซิ่งนะคะ วัยรุ่นถูกใจสิ่งนี้เลยทีเดียวค่ะ กับเชฟโรเลตโซนิกนะคะ รถปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสี่ แอล ที นะคะ เลขไมล์น้อยมากค่ะ คันนี้เพียงแค่ สี่หมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ มีบุ๊คเซอร์วิส ไม่มีชน ไม่มีจมน้ำ และไม่ติดแก๊สด้วยนะคะ สวยงามค่ะทุกท่าน มีแอร์แบ็ก มี ABS มองข้างไฟฟ้าพับได้ กุญแจรีโมท ล้อแม็กขอบ สิบห้า ยางดี รถสวยพร้อมใช้ เล่มเดิมพร้อมโอนค่ะ ราคาเงินสดอย่างเดียวนะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาททุกท่าน เจ้าของเน้นขายเงินสด ภาษีพรบปี หกแปด ค่ะ พร้อมใช้ราคาถูกเลขไมล์น้อยนะคะ ต้องเชฟโซนิกคันนี้ สนใจติดต่อผู้ขายค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อคุยรายละเอียดและนัดวันเวลาเดินทางไปดูรถนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านโดยตรง แอดมินแนะนำให้ไปดูด้วยตนเองนะคะ เพื่อจะได้ตรวจสอบเอกสารพร้อมกับสภาพของรถค่ะ เป็นที่พึงพอใจด้วยตนเองนะคะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นกันเท่านั้นค่ะ ในวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ